ครับสวัสดีครับผมมีทนายสวรรค์ครับวันนี้เราอยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงในบริเวณใต้สันเขื่อนนะครับก็อยู่กันที่หมู่บ้านโคกระเพอนะครับก็มาดูแบบคอกวัว ยาวๆสวยๆนะครับก็ใช้ประยุกต์จากไม้เก่าสังกะสีเก่ากระเบื้องเก่าทุกอย่างเก่าหมดนะครับแต่วัวนี่สวยมากนะครับ อ่ะเห็นมุมกว้างกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันใกล้ๆนะครับ ว่าวัวแต่ละตัวนั้นสวยขนาดไหนนะครับ สวยมากเลยครับนับได้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับไม่รวมกับ ที่ออกไปด้านนอกนะครับอันนี้ก็เป็นเวลา เอ่อเที่ยงกว่าได้แล้วครับ วัวแต่ละตัวนี่สวยนะอุดมไปด้วยบราหมันล้วนๆเลยนะครับ สวยสดงดงามนะวัวแต่ละตัวโอ้โหงามมีหยดเลยเดียวครับ วัวลูกวัวเพียบเลยครับเต็มไปหมดเลยลูกวัวก็สวยครับ แม่วัวก็สวยครับ แต่ด้านล่างจะมืดหน่อยนะครับ ก็ให้มาดูแบบคอกวัวนะครับเผื่อใครอยากจะทำแบบคอกวัวอย่างเงี้ยครับ แบ่งเป็นโซนๆง่ายๆเลยครับวัวจะได้ไม่ชนกันเวลางอแงแย่งหญ้าแย่งกัน หรือว่าแม่วัวบางตัวก็ไม่ได้ถูกกันตลอดนะครับ วัวบางตัวนั้นก็ มีชนกันบ้างมีหยอกกันบ้างบางวัวก็ชนจริงจังนะครับบางวัวก็ไม่ถูกกันก็มีครับเหมือนจะมี จ่าฝูงกับ ลูกฝูงที่บางตัวที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ การที่แขวนผ้าไว้แบบนี้ครับแขวนไปให้ วัวนั้นเวลามีมงมีแมงนะมันจะได้กันได้ด้วยนะครับก็ได้ถูไปถูมาครับเหมือนคนเราจะเอาผ้านะครับ มา มาทำอะไรครับเรียก มาปัดยุงนะครับไม้กวาดยุงอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ชมวัวให้สวยกันเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ